สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องสาธุหวยเด็ดชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ คลิปนี้อาจารย์ช้างอาจารย์อู่บางบอนสวนแตงนะคะ เลขนำลาภนะคะ อาจารย์ช้างเลขเด่นที่หลัก 7 เลขรองนะคะ 0 1 ชุด 3 ตัวที่เด่น 701 726 073 091 035 738 792 181 195 173 ชุด 2 ตัวที่น่าเสี่ยงนะคะ 70 71 74 73 01 03 05 09 12 13 15 16 ระวังเลขเบิ้ลนะคะ 77 00 11 ผังเลขเด็ดนะคะ ผังเลขเด็ดให้หลัก 7 หลัก 4 หลัก 3 หลัก 1 70 72 75 76 78 79 40 42 45 46 48 49 10 12 15 16 18 19 30 32 35 36 38 39 หลวงปู่นะคะ เอารวยไปกันเด้อให้หลัก 4 หลัก 5 04 54 45 95 04 54 45 95 เลขนำลาภอาจารย์อู่บางบอนนะคะ เลขเด่นที่หลัก 4 เลขรองคือเลข 7 เลข 0 ชุด 3 ตัวที่เด่นนะคะ 470 438 427 493 761 782 758 733 076 018 082 010 ชุด 2 ตัวนะคะ 40 41 45 49 70 72 73 76 01 03 05 09 ระวังเลขเบิ้ลนะคะ 44 77 00
Till you come through.
สวนแตงนะคะ เดินดีนะคะ 975 915 495 385 305 15 75 85 74 91 94 95 โค้งสุดท้ายนะคะ เด่นบนให้หลัก 1 หลัก 8 ระวังชุดเบิ้ล 11 88 คู่ชุดรวยนะคะ 10 13 14 16 คู่ชุดรวยนะคะ หลัก 8 80 83 84 86 3 ตัวนะคะ 513 716 283 486 เด่นล่างนะคะ ให้หลัก 0 หลัก 7 ระวังชุดเบิ้ล 00 77 คู่ชุดรวยหลัก 0 นะคะ 01 02 05 08 คู่ชุดรวยหลัก 7 นะคะ 71 72 75 78 อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ ขอทุกท่านโชคดี มีดวงในการเสี่ยงโชค ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆท่านค่ะ ขอให้เฮงๆรวยๆทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ